สวัสดีทุกๆท่านนะครับ อยู่กับ Kru'Ball นะครับ ED-ENG English ของเรานะครับที่นะฮะทุกท่านเปิดหนังสือมานะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนบทนำนะครับ และทุกท่านอยู่กับครูในหนังสือที่ชื่อว่า 22 ขั้นตอนที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้ แม้จะไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะครับไซส์ประมาณขนาด A5 นะครับแล้วก็หน้าปกเป็นสีขาวเนาะแล้วก็จะมี หนังสือเป็นเล่มเล็ก ๆ ไม่ได้หนามาก แต่จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้เนี่ยอยู่ที่ไฟล์เสียงนะครับที่ทุกท่านจะต้องเปิดฟังใน Facebook กลุ่มตัวนี้นะครับและคลิปตัวนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยที่ทุกท่านจะต้องฟังก่อนเรียนนะฮะและจะต้องฟังให้จบด้วยนะครับ จริงๆ ทุก ๆ คลิปก็ต้องฟังให้จบหมด แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปขั้นตอนก่อนเรียนนะครับ ทุกท่านอยู่กับครูในหนังสือ 22 ขั้นตอนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครก็ตามที่ซื้อคอร์สไปแล้วแล้วก็กดกลุ่มเข้ามาผิดนะครับ สามารถที่จะเช็คได้นะฮะเพราะว่าทุกๆท่านที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องมีหนังสือ 22 ขั้นตอนนะครับ เป็นหนังสือเล่มเล็ก ๆ ที่ครูโชว์เอาไว้ตรงหน้าปกนะฮะที่เป็นตัว หน้าปกตรงนี้นะฮะใน Facebook กลุ่มของเราเนาะซึ่งครูจะบอกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยทุกท่านจะต้องฟังเลยครับ เพราะว่านะจะเป็นวิธีการใช้หนังสือเล่มนี้นะฮะหนังสือเล่มนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือนะครับครูตั้งใจทำหนังสือเล่มนี้ให้บางที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะฮะหนังสือเล่มนี้ยังมีความหนาถึงประมาณ 100 หน้าอยู่ดี เพราะว่าเนื้อหาของภาษาอังกฤษที่ครูอยากจะให้คุณเนี่ยมันเยอะมากมายเหลือเกินฮะนะมากเกินกว่าที่ครูจะตั้งใจทำให้เป็นแบบบางๆ สักประมาณ 30 หน้า ในตอนแรกนะฮะครูตั้งใจว่าจะทำให้หนังสือเล่มนี้อ่านง่ายสักประมาณ 30-40 หน้านะครับแต่พอทำจริง ๆ แล้วเนี่ยปรากฏว่าความรู้ของภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็ยิ่งมีต่อยอดไปเรื่อยๆ ได้ แล้วครูก็รู้สึกว่าครูอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ความรู้แบบเต็มที่ที่สุดนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ให้หนาเกินไปจนถึงขนาดที่ว่า 200-300 หน้า แต่ว่าอยู่ที่ประมาณ 100 หน้านะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสวยมากๆเลย แล้วก็ไม่หนาเกินไป ไม่บางเกินไปนะครับ แล้วก็จุดเด่นอยู่ที่ audio ไฟล์เสียงนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเอามือถือนะ โทรศัพท์มือถือหรือว่าอย่างไรก็ตามนะฮะ ใส่หูฟังแล้วก็ฟังเฉยๆได้เลยครับ พร้อมกับอ่านหนังสือตามไปด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดวิดีโอเลยครับ เผื่อแบบบางท่านไม่สะดวกเปิดวิดีโอนะฮะ อาจจะแบบว่ากำลังขึ้น BTS อยู่ อาจจะขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน อาจจะขึ้นรถไฟรถเมล์หรืออะไรก็ตามนะฮะที่ดูวิดีโอแล้วเวียนหัวจังเลย หรือว่าอาจจะไป disturb นะฮะไปรบกวนคนข้างๆ แบบนี้นะครับ ครูก็เลยตั้งใจว่าเป็นหนังสือที่ทำให้เป็นไฟล์เสียง ซึ่งไฟล์เสียงตรงนี้ไม่ใช่การอ่านหนังสือให้นะครับนะเป็นลักษณะใหม่มากๆเลยครับครูไม่แน่ใจว่ามีใครทำแบบนี้หรือยังนะฮะแต่ว่าครูก็น่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่ตั้งใจทำแบบนี้ออกมานะฮะที่ให้แบบว่าเป็นลักษณะที่ว่าหนังสือก็ส่วนหนังสือ แต่ว่าจะต้องมีไฟล์เสียงในการอ่าน แล้วก็ฟังแล้วก็ประกอบกันไปด้วยก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้นนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่า 22 ขั้นตอน แน่นอนว่ามีทั้งหมดเนี่ย 22 ขั้นตอนบวกบวกครับบวกบวกนิดหน่อยเท่านั้นเองฮะนะเขาจะบวกขั้นเริ่มต้นเข้ามานะครับแล้วก็บวก bonus track ตอนสุดท้ายเลยนะฮะซึ่งทุกท่านถ้าเกิดพลิกไปหลังหนังสือก็จะเห็นว่าครูเนี่ยมีการแถมภาษาอังกฤษให้ด้วย 4 เรื่องนะฮะซึ่งครูแถมให้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษระดับสูงนิดนึงระดับปานกลางนิดนึงเนาะที่พอทุกท่านเนี่ยได้พื้นฐานแล้วเนี่ยก็ไปต่อ bonus track ที่เป็นระดับปานกลางขึ้นได้ ทุกท่านก็จะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ทั้งในระดับเริ่มต้น แล้วก็ระดับปานกลางครับ ซึ่งนะฮะทุกท่านลองพลิกมาดูนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ครูตั้งใจไม่ให้มีสารบัญนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนกันไปเป็น step by step ไม่กระโดดข้ามขั้น ไม่ไปดูข้ามขั้นไหนก่อนนะฮะไม่งั้นถ้าทุกท่านมีสารบัญปุ๊บเนี่ยนะฮะไปดูเปิดไปปุ๊บก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่ 7 ก่อนดีกว่า ซึ่งจริงไม่ได้นะฮะกติกาการใช้หนังสือเล่มนี้ครับทุกคนง่าย ๆ เลยก็คือว่า ทุกท่านจะต้องเรียงตามขั้นตอนไปนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะทุกท่านเข้ามาในกลุ่มนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าคู่มือนะฮะซึ่งคู่มือตรงนี้เนี่ยทุกท่านไปกดบนปุ่มคู่มือด้านบนนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวคำแนะนำไปเรื่อยๆนะฮะคำแนะนำที่ 1คำแนะนำที่ 2 ซึ่งตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจก็ได้ครับ แต่ว่าสนใจชื่อของมันดีกว่าครับว่ามันเป็นอย่างไรเนาะทุกท่านจะต้องเริ่มฟังจากบทนี้ก่อนเลยนะครับ ที่เป็นนะขั้นแนะนำนะฮะไม่ดูไม่ได้ไม่ฟังไม่ได้นะครับ สั้นๆประมาณ 5-6 นาทีนะครับแป๊บเดียว แล้วพอทุกท่านเข้าใจปุ๊บเนี่ยทุกท่านก็สามารถไปดูได้นะฮะอ่ะทีนี้ครูจะบอกว่าพอทุกท่านฟังไฟล์เสียงนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกท่านไปเริ่มต้นนะฮะที่ขั้นเริ่มต้นนะครับ ทุกท่านพลิกหนังสือมานะครับหน้าที่ 1 เลย ทุกท่านจะเจอเลยนะครับว่าขั้นเริ่มต้นหากสะกดไม่ได้ควรใช้เวลาฝึก 1 สัปดาห์ หรือจนจำได้นะครับ พอทุกท่านเข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเจอว่ามันจะมีนะขั้นเริ่มต้นที่ 1 ในหนังสือครูจะเขียนไว้เลยครับว่าเปิด audio file ที่ขั้นเริ่มต้นที่ 1 ซึ่งขั้นเริ่มต้นที่ 1 ตรงนี้เนี่ยครูไม่ได้ให้เป็นวิดีโอครูไม่ได้ให้เป็น audio file แต่ครูให้เป็นวิดีโอเลยฮะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันสำคัญจริงๆเนาะครูก็จะสอนอ่านแบบเบื้องต้นเป็นวิดีโอก่อนเลยนะครับแล้วก็ในขั้นตอนที่ 1 ครูก็จะมีไว้ให้ว่าพยัญชนะตรงนี้เนี่ยมันเทียบกับตัวอะไรเห็นไหมฮะนะอย่างตัว B คือบอใบไม้อย่างเงี้ย BL คือบอใบไม้ลอลิง ซึ่งจริงก็ไม่ได้อยากให้จำแบบนี้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็อาศัยว่าถ้าเกิดสมมติว่าจำไม่ได้จริงๆเนี่ยก็สามารถมาดูหน้านี้เทียบได้นะครับเป็นพยัญชนะต้น แล้วก็จะมีวิดีโอสอนไปด้วยนะครับพลิกมาหน้าที่2นะฮะทุกท่านจะเจอนะเปิด audio file ที่ขั้นเริ่มต้นที่ 2 เห็นไหมครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นเสียงสระให้เทียบนิดนึงนะฮะแล้วก็ไปดูวิดีโอใน ขั้นเริ่มต้นที่2นะครับจากนั้นทุกท่านก็ไปดูวิดีโอตัวต่อไปนะฮะหลังจากที่ดูจบแล้วนะครับก็ไปดูวิดีโอขั้นเริ่มต้นที่3นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวสะกดเห็นไหมครับแล้วก็จะเป็นขั้นเริ่มต้นที่ 4 ก็จะเป็นวิธีการอ่านเทียบง่ายๆเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกท่านก็ไปดูวิดีโอที่ครูสอนไว้ได้ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับในหนังสือนะครับเพราะว่าในหนังสือเนี่ยครูให้เป็นคร่าวๆไว้เฉยๆแต่ว่าในไฟล์วิดีโอที่ครูทิ้งไว้ใน Facebook กลุ่มเนี่ยละเอียดมากฮะแล้วก็เป็นไฮไลท์เลยครูตั้งใจจริงๆเนาะจากนั้นพอทุกคนจบขั้นเริ่มต้นนะครับซึ่งครูจะบอกว่า ใครที่สะกดได้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องดูขั้นเริ่มต้นก็ได้ครับหรือถ้าเกิดคุณดูนะครับคุณก็จะได้ในลักษณะแง่มุมของพวกการออกเสียงที่ชัดเจนขึ้นจริงๆก็อยากจะแนะนำให้ดูนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าทุกท่านก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานเพราะว่าถ้าเกิดมีพื้นฐานมากๆแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มาซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับเพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่า22ขั้นตอนในการที่ทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้แม้ว่าคุณไม่มีพื้นฐานเลยเนาะเรามาปูกันใหม่เลย ทีนี้ทุกท่านพลิกมาที่หน้าที่5นะครับจะเจอขั้นตอนที่1เนาะทุกท่านก็ไปฟังขั้นตอนที่1ใช่ไหมครับพอทุกท่านพลิกมาหน้าที่7นะครับทุกท่านลองพลิกมาตามครูดูเนาะจะได้เข้าใจก็จะเจอขั้นตอนที่2ซึ่งทุกคนก็วิ่งไปหาไฟล์เสียงนะฮะขั้นตอนที่2มันจะชื่อตรงกันเลยครับว่าขั้นตอนที่2ควรใช้เวลากับบทนี้อย่างน้อย 1-2 สัปดาห์หรือจนจำได้ใช่ไหมครับพออ่านมาแล้วก็จะเจอข้างล่างเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะบอกว่าเปิด audio file ขั้นตอนที่ 2.1 ทุกคนก็ไปหา audio file ขั้นตอนที่ 2.1 ใน Facebook กลุ่มนะครับแล้วก็ฟังครับนะแล้วก็พลิกหน้าต่อมาเขาก็จะบอกไปเรื่อยๆฮะว่าเปิด audio file นะคำนี้คือ audio file เนาะ AD นะฮะเป็น AU นะฮะ AUDIO นะฮะแล้วก็ FILE นะฮะตัวนี้เป็น audio file เนาะขั้นตอนที่ 2.2 เนาะทุกท่านก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งขั้นตอนหนึ่งเนี่ยมันจะมีหัวข้อย่อยค่อนข้างเยอะเหมือนกันพอจบขั้นตอนที่2เรียบร้อยแล้วใช่ไหมจะมีถึง 2.6 ทุกท่านก็เปิดไปที่ขั้นตอนที่3นะครับแล้วทุกท่านก็ไปดูว่าขั้นตอนที่3มีขั้นตอนย่อยเท่าไหร่แล้วทุกท่านพอดูจบปุ๊บก็ไปขั้นตอนที่4ไปขั้นตอนที่5ไปขั้นตอนที่6เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงขั้นตอนที่22จบเลยแต่ทุกท่านไม่ควรใช้เวลาเร็วเกินไปนะครับซึ่งครูจะบอกเลยว่า ระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับการดูหนังสือเล่มนี้คือ3เดือนเลยนะครับทุกคนทุกท่านควรต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย3เดือนเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องดูเร็วเกินไปนะครับครูบอกว่าให้ใช้เวลากับบทนี้ประมาณเท่าไหร่ให้ฝึกอะไรก็ไปทำตามนะฮะซึ่งกติกาของหนังสือเล่มนี้มีเพียงอย่างเดียวเลยครับก็คือ 1 จะต้องใช้ฟังร่วมกับไฟล์เสียงอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่รู้เรื่องครับจะต้องฟังพร้อมกับไฟล์เสียงเท่านั้นถ้าทุกท่านไม่ฟังพร้อมกับไฟล์เสียงจะเกิดความสงสัยแล้วก็ถามครูว่าเอ๊ะทำไมหนังสือเหมือนมันไม่ครบจริงๆแล้วมันจะต้องฟังประกอบกับไฟล์เสียงนะครับเพราะว่าในไฟล์เสียงเนี่ยจะมีการสอนอ่านสอนนู่นสอนนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแล้วกฎข้อที่2นี่เป็นกฎเลยเนาะสำคัญมากๆเลยห้ามกระโดดข้ามขั้นตอนเด็ดขาดครับอันนี้สำคัญมากนะครูต้องดอกจันเอาไว้เลยตัวใหญ่ๆเลยว่าห้ามกระโดดข้ามขั้นตอนเด็ดขาดเพราะถ้าคุณกระโดดข้ามขั้นตอนอย่างเช่นคุณดูขั้นตอนที่1ยังไม่จบเลยคุณข้ามไปแล้วขั้นตอนที่3คุณดูขั้นตอนที่3ยังไม่จบเลยคุณข้ามไปขั้นตอนที่5นะคุณจะเรียนคอร์สนี้ไม่เกิดประสิทธิภาพนะครับอันนี้ครูขอเตือนไว้ก่อนเลยเนาะแล้วก็ กฎอีกข้อหนึ่งคือจะต้องจำคำศัพท์หรือโครงสร้างหรือไวยากรณ์ต่างๆหรืออะไรต่างๆก็ตามที่ครูบอกให้จำได้ ต้องจำให้ได้ก่อนข้ามไปยังขั้นตอนถัดไปครับเพราะถ้าคุณข้ามไปยังขั้นตอนถัดไปเลยโดยที่ยังจำไม่ได้เช่นคุณยังจำคำศัพท์ขั้นตอนที่2ไม่ได้แล้วคุณข้ามไปขั้นตอนที่3แบบนี้ไม่ได้ครับคุณจะต้องใช้เวลาจนกระทั่งจำขั้นตอนที่2ให้ได้ก่อนทั้งหมดไม่ว่ามันจะใช้เวลา1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ก็ตามคุณต้องสู้นะฮะแล้วครูก็จะมีเทคนิคแทรกเอาไว้ว่าทำอย่างไรมันถึงจะจำได้เนาะคุณก็ลองไปฟังดูนะครับทีนี้สิ่งที่ครูจะบอกเลยก็คือว่านะพอคุณจำขั้นตอนได้แล้วเนาะคุณก็ไปขั้นตอนต่อไป3ไป4 4ไป5 5ไป6นะฮะแล้วมันอาจจะมีการทดสอบเล็กๆน้อยๆในระหว่างครึ่งเล่มนะครับแล้วคุณก็ค่อยๆเอาลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปใช้พูดถ้าใครมีฝรั่งอยู่ใกล้ๆตัวนะฮะหรือชาวต่างชาติอยู่ใกล้ๆตัวก็ลองเอาเทคนิคที่ได้ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยไปนะฮะแล้วมันก็จะเริ่มผสมโครงสร้างไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงขั้นตอนที่10นะฮะคุณก็จะรู้ว่าคุณเริ่มพูดภาษาอังกฤษได้เป็นประโยคแล้วนะแต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องจำตั้งแต่ขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่9ให้ได้โดยที่ไม่กระโดดข้ามขั้นนะครับอันนี้ Kru'Ball ขอเตือนไว้เลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้ครูว่าใช้ง่ายๆก็แค่เปิดหนังสือมาเปิด audio file นะฮะดูชื่อขั้นตอนให้ตรงกันเนาะขั้นตอนที่ 2.1 คุณก็มาอ่าน 2.1 ขั้นตอนที่ 2.2 คุณก็มาอ่าน 2.2 นะแล้วต้องจำให้ได้ก่อนดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงไม่มีสารบัญนะครับและไม่มีคำนำด้วยเพราะว่าคำนำก็คือฟังจากครูเนาะอย่างไรก็ตามนะฮะคุณครูขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะฮะที่นะไว้ใจครูนะครับแล้วก็ให้หนังสือเล่มนี้เป็นตัวช่วยให้ทุกๆท่านเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษ Kru'Ball ตั้งใจ 100% ในการทำคอร์สนี้ครูตั้งใจมากๆเลยนะทุกคนทั้งเขียนทั้งขัดเกลาทั้งคิดว่าทำอย่างไรคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ย จะสามารถจำได้ง่ายที่สุดนะฮะและถ้าเกิดคุณยังอ่านไม่ได้ไม่ต้องท้อใจนะฮะค่อยๆเรียนเรียงไปเรื่อยๆเรียงไปเรื่อยๆนะขั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณดูแค่พอเข้าใจก็พอแล้วคุณไปเริ่มที่ขั้นตอนที่1ได้เลยเนาะแล้วคุณก็ต้องเริ่มสตาร์ทจากขั้นตอนที่1คือจำขั้นตอนที่1ให้ได้ก่อนแล้วไปขั้นตอนที่2จำขั้นตอนที่2ให้ได้ก่อนแล้วไปขั้นตอนที่3เนาะโดยที่ขั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยถ้าแบบจำไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรฮะเพราะมันเยอะเนาะก็พอกล้อมแกล้มว่าอย่างที่ครูสอนไปเนาะว่าเอาให้มันพอสะกดได้เบื้องต้นกล้อมแกล้มเล็กๆน้อยๆพอนะขั้นตอนเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องเป๊ะแล้วคุณก็มาขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ได้เลยนะแต่คุณต้องจำให้ได้ตามลำดับที่ครูบอกไปหนังสือเล่มนี้สตาร์ทจริงๆคือสตาร์ทที่ขั้นตอนที่1นะฮะขั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยมีเอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยนะสำหรับที่อ่านไม่ได้เนี่ยพอเข้าใจว่าภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรพออ่านได้เบื้องต้นนะฮะแต่ว่า A ถึง Z เนี่ยถ้าใครอ่านไม่ได้จริงๆเนี่ยนะฮะทุกคนลองไปเปิดแบบ YouTube ดูก็ได้ง่ายๆเนาะเพราะ A ถึง Z เนี่ยการเขียน A ถึง Z เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในคอร์สนี้นะครับเพราะครูว่ามันเบื้องต้นเกินไปเนาะหลายๆท่านก้าวเ 99.99% ที่ซื้อหนังสือเล่มนี้มาครูว่าต้องน่าจะพอเขียน A ถึง Z แล้วก็อ่าน A ถึง Z ได้อยู่แล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะครูเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะฮะอย่าคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องยาก แล้วก็อย่าคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โหจะต้องเป็นคนที่เก่งแน่ๆเลยพูดกันได้ จริง ๆ ไม่ใช่นะฮะภาษาอังกฤษเป็นเพียงแค่เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งเท่านั้นเอง ที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะไขกุญแจสู่โลกกว้างได้ ดังนั้นเนี่ยนะคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็ไม่ใช่คนที่เก่งครับ แต่ว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็แค่ฝึกแค่นั้นเอง พอฝึกปุ๊บฝึกบ่อยๆนะฮะมันก็จะสามารถพูดได้นะครับ เพราะฉะนั้นครูเป็นกำลังใจให้ฮะนะแล้วพบกันในขั้นตอนที่ 1 ครับ สวัสดีครับ